เอาวันนี้นะครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาสาธิต วิธีการ ถอดล้างถังเครื่องซักผ้านะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ เปิดฝาถังขึ้นนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมาเจอตัวใบตัวนี้นะครับ เจอตัวใบตัวนี้ แล้วก็ ให้เราถอดที่ปิดน็อตออกนะครับนะ ไขควงนะครับ งัดนะครับงัดออกมา แล้วเจอน็อตตัวหนึ่งนะครับ ก็ ใช้ไขควงขันออกนะครับ ขันออกนะครับ คลายใบพัดออกเสร็จนะครับ ใบพัดออก ถอดฝาออกนะครับ ถอดฝาออกเสร็จ เราก็จะมาเจอน็อต เบอร์38นะครับ ตัวนี้เป็นน็อตเบอร์38นะครับ นะ น็อตเบอร์38ต้องใช้ลูกบล็อกยิงนะครับ ต้องมีลูกบล็อกเบอร์38นะครับ นะเดี๋ยวเราจะยิงออกกันนะครับ นี่ครับลูกบล็อกเบอร์38นะได้มาแล้วนี่เบอร์38นะครับมาใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไป แล้วเดี๋ยวผมใช้บล็อกลมยิงออกนะครับ ลืมบอกไปตอนจังหวะเราถอดใบออกนะครับ มันจะมีแหวนรองใบอยู่หนึ่งตัวนะครับ เนี่ย นะครับ ก็ให้เพื่อนๆถอดออกมาด้วยนะครับ ระวังหายนิดนึงนะครับ ตัวมันเล็กนะครับ ถอดมาเสร็จก็บล็อกเบอร์38นะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปยิงออก ฮะ นี่ครับออกแล้วนะครับ หมุนออกมา พอเราน็อตเบอร์38ออกนะครับ เราก็จะเจอแหวนอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆถอดออกมานะครับ เสร็จแล้วก็มาถอด ตัว body มันนะครับ ก็จะมีน็อตอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ มันจะมี แผ่นปิดอยู่นะครับ ตัวนี้2ตัวด้านข้างนะครับ สองข้างนะครับ แล้วก็ จะมีด้านหลังอีก2ตัวนะครับ นี่ครับ2ฝั่งนะครับ ถอดออกทั้งหมด4ตัวนะครับ นะครับ เห็นไหมครับมันจะมีน็อตอยู่นะครับ2ฝั่งนะครับ มันจะมีน็อตอยู่เนี่ยครับ2ฝั่ง ให้เพื่อนๆถอดออกนะครับ นะครับแล้วก็เปิดฝาข้างบนออกหาที่พิงเอาไว้อย่างเงี้ยนะครับ พอเปิดฝาขึ้นอย่างนี้แล้วนะครับ มันก็จะเจอตัวครอบถังอยู่ จะมีกิ๊บล็อกอยู่นะครับ แกะออกนะครับ รอบๆนะครับแกะออกให้หมด พอเราปลดกิ๊บล็อกออกหมดนะครับ ก็เอาออกได้เลยนะครับยกออกได้เลย นะ ปึ๊บ แล้วก็จะเจอถังตัวนี้นะครับ ก็ค่อยๆดึงออกนะครับ นี่นะครับถอดออกมาแล้วนะครับนี่คือความสกปรกนะครับที่ติดอยู่ในถังนะครับ นี่นะครับ นี่เพื่อนๆดูนะครับ รอบๆนะครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่บางทีน้ำไม่เดนนะครับเนื่องจากมันสกปรกนะครับเนี่ย อันนี้รูเดนน้ำนะครับเนี่ย ครับ ถอดถังออกไปเจอแหวนรองถังด้วยนะครับ เวลาทำการล้างก็ถอดออกนะครับอย่าให้หายนะตัวเนี้ยเนี่ย มันถอดออกได้นะครับอย่าให้หายนะ เนี่ยครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการล้างได้เลยครับเนี่ยนะ นะครับ ล้างนี่ก็ใช้น้ำฉีด เอาแปรงถูนะครับ ก็จะหลุดออกนะครับ นี่เป็นสาเหตุที่ว่าเอ้ยทำไมบางทีซื้อไอ้ผงล้างเครื่องซักผ้ามาล้างแล้วทำไมมันถึง ออกไม่หมดเนี่ยคราบมันฝังลึกเงี้ยครับบางทีมันต้องถูอย่างเดียวนะครับถึงจะออก นะ ไอ้ส่วนในตัวสีขาวเนี่ยเพื่อนๆก็ ขันออกเนี่ยครับมันมีน็อตอยู่ เนี่ยครับขันออกนะครับมีน็อตอยู่นะครับ ขันออก แล้วก็ยกออกได้เลยนะครับ เนี่ย คราบฝังแน่นนะครับ อันนี้คร่าวๆวิธีการถอดนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูวิธีพอล้างเสร็จแล้วก็มาประกอบนะครับก็ ไม่มีอะไรซับซ้อนครับแล้วก็ถอดออกมาไงก็ใส่ลงไปอย่างนั้นนะครับนะโอเคนะครับ มีหนังยางก็ไปติดอยู่ด้วย นะครับเมื่อเราล้างเสร็จแล้วนะครับถังมันก็จะวิ้งวิ้งเงาเงาแบบนี้นะครับ ล้างเสร็จแล้วนะครับเอาคราบต่างๆออกถังก็จะวิ้งวิ้งเงาเงาเลยนะครับมันได้เครื่องใหม่เลยนะครับ เห็นไหมครับ ต้องเงานะครับ เมื่อกี้นี่โอ้โหเป็นโคลนเลยนะครับ นะ ก็ไม่ยากนะครับเพื่อนๆดูแล้วก็ลองทำตามนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาประกอบให้ดูนะครับก็ ขั้นตอนการประกอบก็ไม่มีอะไรยากนะครับเราถอดตัวไหนมาแหวนตรงไหน ถอดมาจากตรงไหนก็ใส่ลงไปให้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจเวลาทำเพื่อนๆก็ถ่ายรูปไว้ก็ได้นะครับหรือจะเป็นวิดีโอไว้ดูก็ได้นะครับ โอเคนะครับไม่งงนะครับคลิปนี้ผมไปไวนิดนึงนะครับไม่งั้นเดี๋ยววิดีโอมันจะยาวเกินไปนะครับนี่ครับ เงานะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ